พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 56 เรื่อง พระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นโอรสของพระเจ้ามหาโกศล ทรงสำเร็จศิลปวิทยา จากสำนักตักกศิลา พร้อมกับเจ้ามหาลิลิชวีแคว้นวัชชี และเจ้าชายพันธุละแห่งแคว้นมันละ หลังจากเสด็จกลับมายังแคว้นโกศล พระราชบิดา ทรงเห็นความปรีชาสามารถของพระโอรส จึงสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองแคว้นโกศลสืบแทน พระองค์ทรงมีความศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนา ทรงคุ้นเคยกับพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังมีพระชนมายุเท่ากับพระพุทธเจ้า สาเหตุที่ทำให้พระองค์และพระพุทธเจ้าทรงมีความเข้าใจอันดีต่อกัน เริ่มจากตอนต้นพุทธกาล พระเจ้าปเสนทิโกศลได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก ขณะที่ประทับอยู่ณกรุงสาวัตถี พระองค์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า บรรดาคณาจารย์ เจ้าลัทธิทั้งหลาย ที่มีผู้เลื่อมใสเป็นจำนวนมาก ยังมีกล้าที่จะกล่าวคำว่าตนเอง ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ส่วนพระองค์เป็นผู้ใหม่ต่อเพศบรรพชิต ทั้งอายุก็ยังน้อยไฉนจึงกล้ากล่าวคำว่าตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาของพระองค์เอง พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสตอบโดยตรง แต่ทรงยกอุทาหรณ์ว่าบุคคลไม่ควรดูหมิ่นในสิ่งสี่ประการคือ พระราชา พระภิกษุ งู และไฟ เนื่องจากเห็นว่ายังเยาว์วัย หรือเป็นแต่เพียงสิ่งเล็กสิ่งน้อย เพราะทั้งสี่ประการที่กล่าวนั้น อาจทำให้เกิดคุณและโทษ แม้กระทั่งถึงแก่ชีวิตได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสจบลง พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงมีพระทัยเลื่อมใสกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงยกข้าพระองค์ซึ่งตกอยู่ในอสัทธรรมไว้ในสัทธรรม เหมือนบุคคล หงายของที่คว่ำ ทรงเปิดพระศาสนาที่มิจฉาทิฏฐิปิดไว้ ทรงกระทำทางสวรรค์และนิพพานให้แจ้งชัดแก่ข้าพระองค์ เสมือนทรงบอกทางแก่ผู้หลงทาง ทรงชูดวงประทีปคือพระธรรมเทศนาที่กำจัดความมืดคือโมหะ แก่ข้าพระองค์ผู้ไม่เห็นคุณของพระรัตนตรัย ข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรม และพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงจำข้าพระองค์ไว้ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณคมจนตลอดชีวิต จากนั้นมา เมื่อมีโอกาสก็จะเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนืองๆ เพราะความเคารพรักในพระพุทธองค์ ใคร่จะสนทนาด้วย ครั้งหนึ่ง เมื่อมาเฝ้าได้เข้าไปหมอบกราบลงแทบพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า มหาบพิตร มีเหตุอันใดหรือจึงแสดงความรักความเคารพต่อตถาคตถึงเพียงนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉัน มีความเลื่อมใสในพระองค์ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบเลื่อมใสในพระธรรมอันพระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเลื่อมใสในพระสงฆ์สาวกของพระองค์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่ชาวสาวัตถี พระองค์ทรงกระทำให้ชาวสาวัตถีตั้งอยู่ในกุศล ดำรงอยู่ในความดีนอกจากนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกราบทูลความเลื่อมใสเทิดทูนในพระปัญญาอันยิ่งยอด และความเคารพรักที่มีต่อพระพุทธองค์อีกหลายประการ ในที่สุดกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกษัตริย์หม่อมฉันก็เป็นกษัตริย์ พระชนมายุของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เท่ากับอายุของหม่อมฉัน ด้วยเหตุนี้หม่อมฉันจึงได้มีความรักความเคารพนบนอบเป็นอย่างยิ่งในพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงแสดงอาการฉันมิตรเช่นนี้ ตรัสดังนี้แล้วกราบทูลลาหลีกไป เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จหลีกไปแล้วไม่นานพระผู้มีพระภาคเจ้ามีรับสั่งให้หาภิกษุทั้งหลายตรัสว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลพระองค์นี้ตรัสธรรมเจดีย์ คือวาจาเคารพธรรม เธอทั้งหลายจงเรียนธรรมเจดีย์นี้ไว้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจดีย์นี้ประกอบด้วยประโยชน์เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสร้างอารามแห่งหนึ่งซึ่งมีบริเวณใกล้เคียงกับพระเชตวันวิหาร พระราชทานนามว่าราชการาม อารามแห่งนี้หลังจากพระนันทกะเถระแสดงนันทโกวาทสูตรแก่เหล่าภิกษุณีแล้วก็ถือเป็นอารามของภิกษุณีในกรุงสาวัตถีสืบมา เรื่องราชการามนี้มีความเป็นสองนัยยะผู้ใคร่ทราบความละเอียดศึกษาได้จากขุททกนิกาย ทุกกนิบาตชาดกเล่ม3ภาค3หน้า331ถึง337เรื่องพรุราชชาดก โดยปกติพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงหลงไหลในรสพระกยาหารอย่างยิ่ง ทำให้พระองค์เป็นผู้ที่เสวยจุจนบางครั้งเกิดความอึดอัดในพระวรกาย พระพุทธเจ้าประสงค์จะให้พระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระพลานามัยแข็งแรงจึงตรัสพระคาถาบทหนึ่งความว่าบุคคลควรรู้จักประมาณในการบริโภคร่างกายจะได้แข็งแรงและมีอายุยืนยาว ทรงมอบคาถาบทนี้ ให้แก่เจ้าชายสุทัศนะพระนัดดาของพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นผู้กล่าวทุกครั้งก่อนที่พระราชาจะเสวยพระกยาหาร ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศล มีความสำรวมทรงเสวยแต่พอประมาณ พระเจ้าปเสนทิโกศล มีพระมเหสีนามว่ามัลลิกาซึ่งพระองค์ทรงเสน่หาอย่างยิ่งเพราะพระนาง เป็นผู้ทรงปัญญา เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็จะปรึกษากับพระนางเพื่อหาทางแก้ไข ครั้งหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระประสงค์จะกระทำพิธีบูชายัญด้วยการใช้ชีวิตสัตว์จำนวนมากเป็นเครื่องสังเวย พระนางมัลลิกาไม่เห็นด้วยเพราะทราบดีว่าสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ย่อมรักชีวิตของตน ไม่ต้องการให้ผู้ใดมาทำลายได้ถวายความเห็นว่าควรไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อให้พระองค์ทรงแนะนำ พระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลความดำริให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมหลายประการ ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลเลิกล้มพระดำริที่จะกระทำพิธีบูชายัญ ด้วยการใช้ชีวิตสัตว์เป็นเครื่องสังเวยอีกต่อไป นอกจากพระนางมัลลิกาแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศล ยังมีพระมเหสีอีกองค์หนึ่งเป็นพระพี่นางของพระเจ้าพิมพิสาร ไม่ปรากฏพระนามทั้งยังทรงดำริที่จะเข้าไปผูกพันกับเหล่าสากยวงศ์เพื่อความสัมพันธ์จะได้ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้น จึงส่งอำมาตย์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังกรุงกบิลพัสตรัสขอพระธิดาองค์ใดองค์หนึ่งในสากยวงศ์มาเป็นพระเทวี เหล่าสากยวงศ์ส่งเจ้าหญิงวาสภคัตติยา ธิดาของพระเจ้ามหานาม ซึ่งถือกำเนิดจากนางทาสีนามว่านาคมนทาไปถวาย เจ้าหญิงวาสภคัตติยาได้กำเนิดโอรสนามว่าวิทูทพะ ต่อมาเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบถึงชาติกำเนิดของเจ้าหญิงก็ทรงพิโรธ รับสั่งให้ถอดเจ้าหญิงและโอรสออกจากเชื้อพระวงศ์ ลงไปเป็นทาสรับใช้ พระพุทธเจ้าเสด็จไปแนะนำการอันควร ด้วยการยกกัตถหาริกชาดกขึ้นมาแสดงความว่า ข้าทาสบริวารทั้งปวง ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ได้มีการเกี่ยวพันกันเลย ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวยังอุปถัมภ์ได้แต่นี่คือบุตรอันเป็นสายโลหิตแท้ๆของตนเหตุใดจึงไม่ยอมรับเลี้ยงดู พระเจ้าปเสนทิโกศลคลายความพิโรธรับสั่งให้เจ้าหญิงวาสภคติยาและเจ้าชายวิทูธพะโอรสกลับมาดำรงอยู่ในฐานะเชื้อพระวงศ์เช่นเดิม ต่อมาตอนปลายพุทธกาลเจ้าชายอชาตศัตรูโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเจริญวัยแล้วหลงเชื่อคำยุยงของพระเทวทัตจึงปลงพระชน พระเจ้าพิมพิสารพระราชบิดา ในการนี้ทำให้พระนางโกศลเทวีพระมารดาต้องสิ้นพระชนตามไป ด้วยความเสียพระทัยในการสูญเสียพระสวามีอันเนื่องมาจากการกระทำของโอรสซึ่งพระนางเป็นผู้ให้กำเนิด ความทราบถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ทำให้ทรงพิโรธอย่างยิ่งตรัสว่า ผู้ที่กระทำปิตุฆาต และยังทำให้พระน้องนางของพระองค์ต้องสิ้นพระชนตามไปด้วย ไม่ควรจะมีสิทธิปกครองหมู่บ้านซึ่งแต่เดิมอยู่ในความปกครองของแคว้นโกศลอีกต่อไป จึงยกกำลังไปยึดคืน พระเจ้าอชาตศัตรูส่งกำลังออกมาป้องกันการต่อสู้ผลัดกันแพ้และชนะหลายคราว ครั้งสุดท้ายพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นฝ่ายแพ้ทั้งนี้เพราะในคืนหนึ่ง เหล่าทหารที่ออกลาดตระเวนตรวจความสงบเรียบร้อยเป็นการป้องกัน ไม่ให้ศัตรูล่วงล้ำเข้ามายังบริเวณค่ายของฝ่ายโกศล ขณะเดินผ่านอารามแห่งหนึ่ง ได้ยินเสียงภิกษุสนทนากัน รูปหนึ่งกล่าวว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นพระราชาที่ไม่ฉลาดไม่รู้จักวิธีการจัดกำลังเพื่อโอบล้อมศัตรู แล้วเข้ามาทำการพร้อมกันทุกด้าน ศัตรูก็จะพ่ายแพ้ไปเอง พระราชาองค์นี้คิดแต่จะเข้าทำการเพียงด้านเดียวจึงต้องประสบความพ่ายแพ้หลายต่อหลายครั้ง เหล่าทหารได้ยินดังนั้นก็นำความไปกราบทูลพระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาให้จัดกำลังใหม่ตามคำของภิกษุองค์นั้นการต่อสู้ครั้งนี้ประสบชัยชนะฝ่ายโกศล จับพระเจ้าอชาตศัตรูได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลรับสั่งให้จองจำไว้ในฐานะนักโทษ แต่เนื่องจากความสัมพันธ์ทางสายโลหิต พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงเปลี่ยนมาเป็นการเกลี้ยกล่อม จนกระทั่งพระเจ้าอชาตศัตรูได้สำนึกยอมปฏิญญาว่าจะไม่ก่อเหตุการณ์ใดๆอีกพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงปล่อยให้เป็นอิสระ และยังพระราชทานพระนางวชิราพระธิดาของพระองค์ให้เป็นพระเทวี พร้อมทั้งหมู่บ้านอันเป็นกรณีพิพาทคืนไปดังเดิม เหตุการณ์ระหว่างแคว้นโกศลและแคว้นมคธจึงสงบลง ก่อนหน้าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่นานเจ้าชายพันธุละพระสหายร่วมศึกษาณสำนักตักกศิลา เกิดปัญหาขัดแย้งกับเหล่าพระญาติในแคว้นมัลละ จึงเข้ามาพำนักอยู่ในกรุงสาวัตถีพร้อมกับพระชายาและบรรดาโอรส พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงมอบหมายให้เจ้าชายพันธุละเป็นผู้ตัดสินคดีเรื่องหนึ่ง ผลของการตัดสินทำให้คณะตุลาการเดิมไม่พอใจเนื่องจากต้องสูญเสียประโยชน์อันจะพึงได้ จึงพยายามทูลยุยงให้พระเจ้าปเสนทิโกศลกำจัดเจ้าชายพันธุละ พระเจ้าปเสนทิโกศลหลงเชื่อ ตรัสสั่งให้เจ้าชายพันธุละและโอรสออกไปปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบบริเวณชายแดน แล้วให้ส่งกำลังอีกส่วนหนึ่งไปคอยดักซุ่มอยู่เพื่อสำเร็จโทษทั้งเจ้าชายและโอรสในขณะเสด็จกลับต่อมาพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบความจริง จึงแต่งตั้งทีฆรายนะหลานของเจ้าชายพันธุละเป็นเสนาบดี เพื่อจะลบล้างความผิดพลาดของพระองค์ ทีฆรายนะซึ่งยังคงแค้นเคืองการกระทำของพระเจ้าปเสนทิโกศลอยู่ยอมรับตำแหน่งเพื่อรอโอกาสที่จะยึดราชบัลลังก์ โอกาสมาถึงขณะที่พระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ยังหมู่บ้านชื่อเมธตลุมปะในแคว้นสากยะ พระเจ้าปเสนทิโกศลดำริว่าการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องทรงของกษัตริย์เป็นการไม่สมควร จึงมอบเครื่องราชูปโภคทั้งปวงให้ทีฆรายนะเป็นผู้รักษาไว้ เสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ลำพังพระองค์ ทีฆรายนะได้นำเครื่องราชูปโภคกลับไปมอบแก่เจ้าชายวิทูธภะ เพื่อให้ดำรงตำแหน่งกษัตริย์แทนพระองค์ต่อไป ทิ้งไว้แต่ม้าและนางทาสีผู้หนึ่ง เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จกลับออกมา นางทาสีจึงกราบทูลความนั้นให้ทรงทราบพระราชาเสด็จขึ้นม้าขับตรงไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อจะขอกำลังจากพระเจ้าอชาตศัตรูมาช่วยขณะเสด็จกลับถึงกรุงราชคฤห์เป็นเวลาที่ประตูเมืองปิดแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศล ต้องเสด็จไปประทับยังศาลาที่พักคนเดินทางหน้าประตูเมืองทรงบรรทมอยู่ณที่นั้น เนื่องจากทรงพระชรามากแล้วประกอบกับความเหน็ดเหนื่อยในการเดินทาง พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จสวรรคตในคืนนั้นเองพระเจ้าอชาตศัตรูทราบข่าวในวันรุ่งขึ้น เสด็จไปนำพระศพมากระทำพิธีถวายพระเพลิงอย่างสมพระเกียรติทั้งในฐานะของพระราชาแห่งแคว้นโกศล และในฐานะพระมาตุลาของพระองค์เอง ในอนาคตวงศ์กล่าวว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลคือพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ซึ่งจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าต่อไปในอนาคต